ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Monster Hunter Wilds นะครับ ในวิดีโอตัวนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคหรือวิธีการเล่นดาบใหญ่กันนะครับ โดยผมก็ได้ทำการเล่นเกม Monster Hunter Wilds จนจบ High Rank แล้วนะครับ โดย rank ปัจจุบันของผมเนี่ยก็คือ แปดสิบเก้า นะ แล้วก็มี stat การเล่นดาบใหญ่อย่างเดียวเลยนะ ก็คือผมเล่นแต่ดาบใหญ่นั่นแหละ ผมเลยคิดว่าผมน่าจะพอสอนผู้เล่นหลาย ๆ คนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือคนที่กำลังเล่นอยู่นะครับ ว่าดาบใหญ่ในภาคนี้เนี่ยมันมีเทคนิคและวิธีการเล่นยังไงนะครับ จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมกันเลยนะ โดย moveset ของดาบใหญ่ในภาคนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือมีการโจมตี สาม จังหวะนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จโจมตีได้เหมือนเดิม แต่การที่เขาปรับให้ภาคนี้เราสามารถ perfect guard ได้เนี่ยทำให้ดาบใหญ่เนี่ยเปลี่ยนจากการหลบแล้วก็หาจังหวะเข้าโจมตีกลายเป็นการที่เราสามารถตั้งรับและเผชิญหน้ากับศัตรูได้เลยนะครับในภาคนี้ เพราะว่าการที่เรา perfect guard นะมันจะทำให้เราไม่เสียเลือดนะครับ แล้วก็เสีย stamina ในการการ์ดน้อยลงด้วย แล้วก็ท่า uppercut หรือว่าท่า rising slash เนี่ยถ้าเราใช้ถูกจังหวะเนี่ยมันสามารถเคาน์เตอร์การโจมตีของศัตรูได้นะครับ เวลามอนมันตีเข้ามาแล้วมันโดนท่า uppercut ไปเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์อยู่นะครับ ถ้ามัน perfect มากๆ เราสามารถส่งให้มอนเนี่ยหงายหลังไปได้เลยนะครับ ในส่วนต่อไปเนี่ยก็คือ focus mode นะ ซึ่งเป็นระบบที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ เมื่อเราทำการใช้ focus mode เนี่ยมันจะเหมือนกับการที่เราเปิด stance นะครับ หรือว่าเล็งเป้านั่นเอง โดยเมื่อเราอยู่ในโหมดนี้เราจะสามารถมองเห็น weak point หรือว่า wound ของศัตรูได้นะ มันจะเป็นออร่าแดงๆอยู่นะครับ เมื่อเราโจมตีศัตรูไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะปรากฏจุดอ่อนนี้ขึ้นมานะครับ เราสามารถใช้ท่า focus attack ได้นะครับ จะเป็นการล็อกศัตรูแล้วก็ทำแอนิเมชันพิเศษนะครับ ซึ่งตอนที่เราใช้ focus attack โดนจุดอ่อนของศัตรูเนี่ย ไม่ว่าศัตรูจะอยู่ท่าอะไรก็ตามนะครับ จะปล่อยท่าใหญ่ท่าเล็ก หรือกำลังชาร์จอะไรอยู่เนี่ยศัตรูจะโดนล็อกเข้าในแอนิเมชันการโจมตีนะครับ แล้วก็จะติด stagger นะ แต่ถ้ามีหลาย wound มากเนี่ยศัตรูก็อาจจะถึงขั้นล้มได้เลยนะ ก็ถ้าเกิดเราใช้ถูกจังหวะเราสามารถใช้ cancel ท่าโจมตีใหญ่ของศัตรูได้หมดเลยนะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยมีเกือบ ซึ่งระบบนี้เนี่ยมีกับทุกอาวุธนะครับ แต่หลักๆของดาบใหญ่เนี่ยถ้าเราอยู่ในโหมดโฟกัสแล้วเนี่ยเราสามารถเล็งโจมตีได้นะครับ ในภาคก่อนเนี่ยถ้าเราทำการ True Charge Slash ไปแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถเล็งเป้าแบบอิสระได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในโหมดโฟกัสในภาคนี้แล้วเนี่ยตอนที่เราทำ True Charge Slash เนี่ยเราสามารถบังคับทิศทางไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ตามต้องการเลยนะครับส่วนต่อไปจะเป็นการ cancel animation นะครับ เราจะใช้หลักๆอยู่ สองท่านะครับในการ cancel animation นะครับ ก็คือการการ์ดแล้วก็การทำ focus slash นะครับอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตก่อนนะ ก็คือตีการ์ดตีการ์ดอย่างนี้นะครับ จะเป็นการ cancel นะ เทียบกับการที่เราไม่การ์ดแล้วเนี่ย มันจะช้ากว่ามากนะครับกว่าจะยกดาบขึ้นนะครับ เทียบกับการที่เรา cancel guard ตอนจบท่านะ อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วน ส่วนโฟกัสส่วน Focus Slash เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ตอนที่ศัตรูมีจุดแดงๆขึ้นมานะครับในการ cancel animation นะ อย่างเช่น หนึ่ง สอง แล้วก็โฟกัสปุ๊บ อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้ามันไม่มีจุดอ่อนอ่ะมันจะไม่เข้า animation Focus Attack นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีจุดอ่อนก่อนนะ แต่จะใช้ cancel แต่จะใช้ cancel ท่ากระทันหันก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้า uppercut เนี่ยผมแนะนำให้ใช้บ่อยๆนะครับ เพราะว่า ภาคนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นเราไม่จำเป็นต้องโฟกัสกับการทำ two charge slash ก็ได้นะครับ เราแค่ตีหนึ่ง สองจังหวะ แล้วก็การ์ด แล้วก็ รอจังหวะใหม่นะครับหนึ่ง ถ้าจะเกิด แล้วก็รอจังหวะใหม่นะครับ เพราะว่าการที่เราทำ two charge slash เนี่ยมันจะเป็นการเปิดช่องว่างนะครับ ให้ศัตรูเนี่ยโจมตีเราได้นะครับ เพราะว่าตอนเราทำท่านี้อยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ แล้วศัตรูในภาคนี้ส่วนใหญ่จะออกท่าเร็วด้วยนะ เพราะฉะนั้นการให้เรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะใช้ท่าใหญ่เนี่ย ผมแนะนำให้ใช้แค่ตอนที่ศัตรูติดชะงัก หรือว่าติด stun อะไรสักอย่างจะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคของดาบใหญ่ก็คือการให้เราต้องเน้นการ์ดนะครับ นึกอะไรไม่ออกให้เน้นการ์ดไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าศัตรูจะตั้งท่าโจมตีจะใช้อะไรก็คือกดการ์ดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าดาบใหญ่ในภาคนี้เนี่ยส่วนใหญ่กันได้เกือบทุกท่าเลยนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเท่าที่ผมเล่นมา จะมีอยู่ส่วนน้อยมากๆนะครับ ที่ดาบใหญ่จะกันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกนะครับ ให้กดกันไว้ก่อนนะ แล้วก็พยายามใช้ท่า uppercut บ่อยๆนะครับ ส่วนท่า two charge slash เนี่ยให้ใช้แค่โอกาสในที่ ให้ใช้แค่โอกาสที่มอนล้มนะครับ หรือว่ามอนติดชะงักเป็นเวลานานนะครับ เพราะว่าการให้เราใช้ two charge slash จะเป็นการเปิดช่องว่างนะครับ ให้เราป้องกันตัวเองไม่ได้ ส่วนบิวที่แนะนำเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าให้เล่นไปตามเกมเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องซีเรียสเรื่องบิวมากนะ ใส่ชุดอะไรที่ดีที่สุดตอนนั้นได้ก็คือใส่ไปเลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นผู้เล่น high rank เนี่ย หลักๆเลยเนี่ยเขาจะเน้นไปที่ชุดของ ArkZ นะครับ ส่วนชุดอื่นเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองจัดบิวดูนะครับ แล้วก็ gem ที่ใช้หลักเนี่ยผมจะเน้นเป็นสายการ์ดนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นเป็นสายโจมตีเนี่ยก็อาจจะใช้พวก gem อื่นแทนนะครับ จะเป็นพวก gem Attack หรืออ่า Agitator นะครับที่เพิ่ม damage pure ๆเลยนะ แต่ผมชอบเล่น parry มากกว่านะครับ ผมจะใช้เป็นพวก gem Shield Up หรือว่าพวก Iron Wall นะครับ ที่ทำให้การบล็อกเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี gem ใหม่ที่เป็นของสาย parry นะครับ ก็คือ Offensive Guard นะที่จะทำให้เราได้รับ damage เพิ่มขึ้นตามเลเวลของ gem ตอนที่เรา Perfect Guard ได้นะ ส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดเห็นยังไงนะ แต่ส่วนตัวผมนี่คือเป็นของขาดเลยนะครับ ก็คือ Shockproof นะ ซึ่งมันจะทำให้เวลาโดนเพื่อนตีเราจะไม่ติดชะงักนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นมอนฮันเก่าๆมาเนี่ยคุณก็น่าจะเข้าใจกันดีนะ เวลาคุณเล่นอาวุธที่ช้าๆเนี่ย แล้วคุณไปอยู่กลางดงคนที่เล่นดาบคู่กับ long sword เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งภาคนี้เนี่ยก็มี gem นี้เข้ามาช่วยนะ ถือว่าถูกใจผมมากๆนะสำหรับ gem นี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ Guide แนะนำการเล่นดาบใหญ่นะ ผมก็ขอย้ำก่อนนะครับว่านี่มาจากความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็รวมถึงประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะ เพราะว่าบางทีอ่ะ playstyle ของผมอาจจะไม่เหมือนผู้เล่นคนอื่นนะ อาจจะมีการจัดบิวหรือว่าความเห็นที่ไม่ตรงกันได้นะครับ ก็ขอพูดไว้ก่อนนะ ส่วนอาวุธอื่นๆเนี่ยผมจะได้แนะนำในอนาคตหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนประเภทที่ถ้าเกิดผมไม่รู้จริง หรือว่าไม่เชี่ยวชาญจริงอ่ะผมจะไม่กล้าแนะนำนะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะ ก็เอาไว้เจอในวิดีโอตัวหน้านะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็บ๊ายบายนะครับ Happy Hunting นะ Hunter ทั้งหลาย